ทุกคนครับคมRecap วันนี้นะฮะมีเรื่องมาให้เตือนภัยกันอีกแล้วครับล่าสุดเนี่ยเรื่องราวของแบงค์ปลอมครับระบาดหนักอีกแล้วฮะหลายคนนี่อาจจะทราบกันแล้วว่าเอ๊ะวิธีการเช็คแบงค์ปลอมนั้นต้องทำอย่างไรวันนี้เนี่ยคมRecap ของเรานะฮะขอมาย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าวิธีการเช็คแบงค์ปลอมนั้นสามารถทำได้อย่างไรบ้างติดตามกันเลยฮะ จุดแรกนะฮะเริ่มที่กระดาษธนบัตรนะฮะบอกเลยว่ากระดาษนั้นนะฮะทำมาจากใยฝ้ายที่มีส่วนประกอบหลักนะครับซึ่งจะมีความแข็งแกร่งทนทานไม่ยุ่ยง่ายครับแล้วก็เมื่อจับแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกแตกต่างจากกระดาษทั่วไปนั่นเอง
และก็สองครับลายพิมพ์เส้นนูนใช้ในการพิมพ์พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์คำว่ารัฐบาลไทยมีตัวอักษรและก็ตัวเลขแจ้งราคาเมื่อสัมผัสจะรู้สึกสะดุดครับข้อสามครับลายน้ำลายน้ำในธนบัตรไทยนั้นนะฮะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อยกส่องกับแสงสว่างจะได้เห็นชัดเจนทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังของธนบัตรนอกจากนี้ลายน้ำนั้นนะฮะยังมีตัวเลขชนิดราคารูปลายไทยที่โปร่งแสงเป็นพิเศษอีกด้วยครับ
ต่อมานะฮะในส่วนของธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาทนะครับจะมีช่องใสเนี่ยฮะที่ให้คนนั้นได้สังเกตกันซึ่งทำมาจากพอลิเมอร์นะครับซึ่งมีชนิดราคา ยี่สิบ บาทโดยช่องใสทรงหยดน้ำนะฮะจะมองเห็นทะลุได้ทั้งสองด้านฮะและก็มีตัวเลข ยี่สิบ ขนาดเล็กดุนนูนช่องใสซุ้งพรมข้าวบินและก็ใส่ตัวเลข ยี่สิบ ที่อยู่ด้านล่างมองเห็นทะลุได้ทั้งสองด้านฮะเมื่อพลิกธนบัตรขึ้นลงจะเห็นเป็นสีเหลือบแดงมีตัวเลข ยี่สิบ สีทองอยู่ตรงกลางช่องใสทรงพุ่มข้าวบินนั่นเองฮะต่อมาครับให้สังเกตเรื่องของภาพทับซ้อนครับซึ่งแน่นอนครับว่าเกิดจากเครื่องพิมพ์นะฮะที่ได้ทำลวดลายออกแบบไว้นะฮะโดยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะออกแบบตรงกันครับโดยเราสังเกตได้โดยการยกธนบัตรขึ้นมาแล้วก็ส่องกับแสงสว่างฮะแล้วก็จะเห็นภาพทับซ้อนกันนั่นเองฮะต่อมาครับเป็นตัวเลขแฝงนั่นเองครับเราสามารถสังเกตได้โดยการที่เราเนี่ยนำธนบัตรนะฮะไปส่องกับแสงสว่างแล้วก็เอียงมันนิดนึงครับก็จะเห็นตัวเลขแฝงนะฮะซ่อนอยู่ในลายประดิษฐ์นั่นเองครับต่อมาครับหลายคนถามว่าในส่วนของการดูแบงค์ห้าร้อยแล้วก็แบงค์พันปลอมนั้นดูยังไงครับไปตามกันต่อดีกว่านะฮะว่าเขาดูกันอย่างไรครับเริ่มแรกนะฮะดูเรื่องของลายดอกประดิษฐ์จะบอกว่าในส่วนของหมึกพิมพ์ตรงนี้นะฮะทั้งแบงค์ห้าร้อยแล้วก็แบงค์พันนั้นนะครับก็จะมีเทคนิคการพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์แม่เหล็กสามมิติที่เปลี่ยนสีได้ฮะเมื่อเราพลิกขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นพลิกขึ้นลงหรือว่าซ้ายขวานะครับจะเห็นความเคลื่อนไหวและก็การเปลี่ยนสีสลับสีนั่นเองฮะส่วนชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนั้นนะครับจะเห็นลายดอกประดิษฐ์พิมพ์ด้วยหมึกพิเศษเหมือนกันครับซึ่งเมื่อพลิกธนบัตรไปมานะครับจะเห็นเป็นประกายนั่นเองต่อมานะครับเรื่องของแถบสีนั่นเองครับจะมีบางส่วนของแถบปรากฏให้เห็นเป็นระยะฮะจะเปลี่ยนสีเมื่อเปลี่ยนมุมมองภายในแถบมีตัวเลขและก็อักษรแจ้งชนิดราคาขนาดเล็กครับเมื่อยกส่องกับแสงสว่างนั้นนะครับจะมองเห็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนครับ ต่อมานะฮะยังมีลักษณะพิเศษนะครับภายใต้รังสีเหนือม่วงครับจะเป็นอย่างไรนะครับนั่นก็คือเมื่ออยู่ภายใต้รังสีเหนือม่วงนะฮะลายประดิษฐ์บริเวณกลางธนบัตรนั้นจะมีตัวเลขแจ้งราคาหมวดเลขหมายจะเรืองแสงและก็เส้นใยที่ฝังในเนื้อกระดาษนั้นนะฮะจะเรืองแสงเป็นสีเหลืองแดงและก็น้ำเงินนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็เป็นวิธีการสังเกตธนบัตรแบบง่ายๆนะครับถ้าเกิดคนไหนสงสัยครับว่าเอ๊ะธนบัตรในมือของเรานั้นนะฮะเป็นธนบัตรของจริงหรือว่าของปลอมนั้นนะครับก็สามารถนำวิธีที่พี่ฟีเนี่ยพูดไปนำไปใช้ได้นะฮะเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ